สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราพา มาอัปเดต น้องๆแดงอินโดนะคะ เมื่อ2 เดือนที่แล้ว เราซื้อเนื้อเยื่อมาอนุบาล ก็ผ่านไปเกือบ2 เดือนนะคะ ตอนนี้น้องแดงแล้ว เริ่มไล่แดดได้2 วัน เห็นไหมคะ เริ่มแดง น้องมีหน่อเล็กๆด้วย3 หน่อ มีหน่อออกมาแล้ว หน่อก็แดงนะคะ เนี่ย นี่คือ2 ต้นแรก2 ต้นแรกที่เรา 2 ต้นแรกที่เราซื้อมา เนี่ย นี่เห็นไหมคะ แดง แดงแล้ว แดง แดงแล้ว นี่คือซื้อมาคู่กันนะคะ ซื้อมาคู่กัน2 ต้น แต่อีกต้นหนึ่ง <laughs> น่าจะเป็นเขียวอินโด เพราะว่า อายุเขาเท่ากันอะไรเท่ากัน แต่ว่า อันนี้เราไล่แดดก่อนต้นนี้ แต่ว่าต้นนี้แดง ต้นนี้เราไล่แดดมาเป็นอาทิตย์แล้ว ไม่แดง น่าจะเป็นเขียวอินโด อันนี้เราก็ลองเอาก้อนหินใส่นะคะ ในอันนี้เราก็มีก้อนหินนะคะ ก้อนหินก้อนเล็กๆในหินเนี่ยมันจะมีกรด มีด่าง มันทำให้ ต้นไม้เป็นด่างหรือว่าเป็นการเร่งสีไปในตัว ไม่เชื่อ ลองไปทำดูนะคะ เพราะว่าในนี้เราก็ใส่เป็นชั้นๆไว้เหมือนกัน เนี่ยเราก็ลองเอาหินใส่เหมือนกัน เพราะตอนแรกต้นนี้เราไม่ได้ใส่ แต่ทีนี้ที่น่าแปลกก็คือ เนี่ย น้องเขียวอินโดเขาก็มีหน่อเล็กๆออกมาเหมือนกัน แต่หน่อนี้น่าจะแดง เพราะว่าขอบแดงมาเลยอะ น้องมีขอบแดงๆมาด้วย หน่อน่าจะแดง แม่เขียวแต่ว่าหน่อแดง นะคะ ต้นนี้ ไม่รู้ว่าของเพื่อนๆเป็นยังไงมั่ง แดงกันหรือยัง ลุ้นทุกวัน เนี่ยนะคะ เนี่ยรากเขาเริ่มเดินดีแล้ว ออกยอดมาทุก เปลี่ยนยอดใหม่ทุกอาทิตย์เลย ก็คือหลอดใหม่จะขึ้นมา ทุกอาทิตย์เลย ก็ว่าได้นะคะ จากวันนั้นที่เรา เอาไปอบ ในห้องน้ำแล้วเราเอาออกมา เราก็ตั้งไว้ในร่มสักพักหนึ่ง ก็ยังไม่กล้าไล่แดดดี เพราะว่าน้องก็ ถามว่าแข็งแรงไหมน้องก็แข็งแรงแต่ด้วยอายุเนาะ มันต้องรอเวลาของเขา อันนี้ก็จะเป็นมูลสัตว์นะคะ เป็นขี้วัว ถ้าเราอยากให้ต้นอวบ แล้วก็ ออกหน่อเยอะนะคะ ลองใส่ขี้วัวดู อันนี้เราใส่ ได้ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ หน่อแทงขึ้นมา อันนี้3หน่อนะคะ ต้นนี้น่ะ3หน่อ ไม่รู้ถ่ายออกมาจะเห็นไหมคะ ต้นนี้3หน่อเลย แต่ต้นนี้แค่หน่อเดียว นี่คือ2ต้นแรกที่เราซื้อมานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรุ่นที่2ว่าเป็นยังไง ทุกรุ่นที่เรา ทำมาเนี่ย เราอบในห้องน้ำหมดเลยนะคะ เราอบในห้องน้ำ ทุกล็อตเลย เพราะว่าเราอบข้างนอกแล้วมัน ยังไงล่ะ อบข้างนอกแล้วมันไม่รอดอ่ะ ตายมั่งเน่ามั่ง ด้วยความที่ว่าเราอบข้างนอก แสงมัน ไม่โดนแสงแดดก็จริง แต่ว่ามัน ยังไงล่ะ น้ำในแก้วมันเยอะ น้ำ ในแก้วอ่ะ ไอน้ำในแก้วมันเยอะ มันชื้นทีนี้ เราอบแบบนั้นมันตายทุกรอบ เราเอาไปอบในห้องน้ำก็รอดทุกรอบเหมือนกัน <laughs> เราก็เลยอยากแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆ อย่างในเคสนี้นะคะ เนี่ย ในกลุ่มเขาก็แชร์กันมาว่า เหมือนก้อนหิน เนี่ย เหมือนเราคิดง่ายๆว่าถ้ากล้วยเราอยู่ตามธรรมชาติมันจะมีก้อนหินก้อนอะไร มันก็จะมีกรดมีด่างของเขาอะนะ มันก็จะด่างแดงสวย ทีนี้เราก็เอาธรรมชาติมาเป็นอาจารย์เนาะ เราก็เอาก้อนหินใส่เป็นชั้นๆ เนี่ย ลายก็ออกมาประมาณนี้ อันนี้เราเพิ่งไล่แดดได้2วัน ไล่แดดร้อยได้2วันนะคะ เพราะปกติเราก็ ช่วงเช้านิดๆวันละชั่วโมง2ชั่วโมง ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งเราก็ไล่แดดร้อยนี่ ใบ รอดูยอดใหม่ นี่ลุ้นลาย ถ้า เราก็ ว่าก็สวย นะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบ ไม่ได้ชอบแบบแดงเลยทีเดียว เราชอบแบบ มีเขียวมีแดงปนกันอย่างเงี้ย รอดูว่าน้องจะออกมาเป็นลายอะไรนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ แต่ต้นนี้ฟันธงได้เลย แต่เราดูลักษณะแล้วเนาะ เราก็เอะใจตั้งแต่ทีแรกแล้วล่ะว่าน้องต้นนี้น่าจะเขียว เพราะว่าสังเกตดูใบเขาเรียวยาว ใบเขาเรียวยาวแล้ว ต้นเขาเนี่ยเขาจะสูงริ้วเลยอะ ซึ่งเทียบกับต้นนี้ดูนะคะ ต้นนี้จะเตี้ยกว่า ทั้งที่รุ่นเดียวกันนะคะ เอามาวันเดียวกัน ต้นเท่ากันตอนที่เอามานะคะ ต้นที่แดงแล้วจะเตี้ย ลองสังเกตดูนะคะ ถ้ากล้วยแดงอินโดอ่ะ ที่จะเป็นกล้วยแดงอินโดที่ไม่ออกมาเป็นเขียวอินโดนะคะ ใบเนี่ยความกว้างของตรงนี้นะคะ ความกว้างของเขา จะอ้วน แล้วใบ จะสั้นเนาะ เนี่ยความกว้างตรงนี้มันจะกว้าง แต่ว่า เขียวอินโดเนี่ย ใบนางจะเรียวยาว เรียวยาว แล้วต้นเนี่ย จะสูงลิ่วเลย เนี่ยต้นสูงขึ้นมาเลย แต่อันนี้ต้นเตี้ยค่อยๆไป แต่อันนี้ ไม่รู้นางจะรีบไปไหน นางก็เลยกลายเป็นเขียวซะงั้น แต่ก็รอดูเผื่อน้องกลับใจเนาะ เผื่อน้องกลับใจมาเป็นแดง แต่ที่แน่ๆก็คือ ตรงหน่อเขาเนี่ย หน่อของเขียวอินโดเนี่ย น่าจะแดง เพราะว่า ขอบเริ่มแดง ใบเริ่มแดง ได้หน่อแดงก็ยังดีเนาะ เนี่ยมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละค่ะ